สวัสดีครับผมแมวพาเพลินครับ วันนี้ผมมีแอป ที่มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆหนึ่งแอปมานำเสนอนะครับ เป็นแอปที่ใช้สำหรับตรวจสอบวงเงินคงเหลือนะครับเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวประเทศเกาหลีนะครับ ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะใช้บัตร T-money นะครับ หรือบัตร cash bee นะครับ ในการโดยสาร รถโดยสารประจำทาง รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือจะแท็กซี่ พร้อมกับซื้อของในร้านสะดวกซื้อต่างๆ ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้บัตรกันนะครับเวลาเราไปเที่ยวประเทศเกาหลีคราวนี้มันก็จะมีแอปตัวหนึ่งครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างดีและใช้ง่ายนะครับ แถมมีภาษาไทยด้วยนะครับ นั่นก็คือ BukaCheck นะครับ เราไปดูวิธีการใช้งาน Installation ใน Play Store สำหรับโทรศัพท์แบบ Android กันครับ ไปครับ ครับผมเราไปกันเลยครับว่ะไป install นะครับ ไปที่ Play Store ครับ กด Play Store เข้าไปนะครับกดค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า b c Check นะครับ อยู่ขึ้นมาแล้ว b c Check นะครับผมกดเข้าไปครับอ๋อโอเคครับกดเข้าไป เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์นะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตัว BukaCheck นะครับ เป็นรูปมือของเรานะครับ ถือโทรศัพท์แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งถือการ์ดนะครับข้อความเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นตัวแอปที่ชื่อว่าตรวจสอบยอดบัตรขนส่งในเกาหลีใต้นะครับ กดติดตั้งครับ ว้าว จริงๆแล้วแอปตัวนี้นะครับ ผมไปเจอแล้วเพิ่นว่ามันใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ มันบอกค่อนข้างจะละเอียดเลยนะครับ มันบอกว่าบัตรแต่ละใบเป็นบัตรประเภทไหนนะครับ บัตรทั่วไปบัตรเด็กอะไรเงี้ยผมตรงนี้นะครับเพราะว่าผมมีบัตรของเกาหลีใต้อยู่ใบหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบัตรผู้ใหญ่หรือบัตรเด็กนะครับ ก็เลยจะเจอตัวนี้ก็จะลองมาเช็คดูว่ามันมีบอกไหมนะครับเนี่ยครับ บัตรตัวนี้นะครับเพิ่นซื้อมาแล้วมันเพิ่นว่าผมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์ที่มันจะบอกว่าผู้ใหญ่หรือเด็กมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เลยมาเจอแอปตัวนี้ก็เลยจะลองใช้อ่ะพอดีเสร็จละกดเปิดครับผม หลังจากกดเปิดครับผมระบบมันก็จะให้เรา set up ตัว NFC นะครับ ก็คือตัวเซนเซอร์นะครับ เราก็เปิดไปเลยครับ เปิดได้หมดเลยนะครับ เปิดหมดครับ เปิดเรียบร้อยครับหลังจากเปิดแล้วนะครับระบบมันก็จะเป็นหน้าจอให้เราเข้ามาลักษณะการใช้งานเลยนะครับ ก็คือการตรวจสอบบัตรนะครับ มันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็จะบอกเลยว่ากรุณาเลือกบัตรT-money นะครับเร็วนะครับ บวกก็คือไฟนะครับ หรือ HB นะครับ ช้าๆ ใกล้กับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ ครับและแอปนี้มันเป็นภาษาไทยสามารถ set up ได้หลายภาษานะครับผม อย่างเช่นถ้าเราจะต้องการเซตไปที่ การตั้งค่าครับเพื่อเซตภาษานะครับเซตการทำงานของตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับก็จะมีภาษาเห็นไหมครับ โอเคภาษาเลือกภาษา ไปนะครับเราก็เลือกภาษาตอนนี้ผมตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษนะครับแล้วแต่นะครับนี่ก็ตั้งค่าการทำงานการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเรามาเริ่มต้นการตรวจสอบบัตรนะครับไปที่ตัวรูปสัญลักษณ์บัตรแล้วก็ตัวสแกนนะครับกดเข้าไปเลยครับนี่ครับ แล้วก็ใช้บัตรที่เราจะต้องการตรวจสอบนะครับตอนนี้ผมจะใช้บัตรตัว T-Money ก่อนนะครับเพื่อตรวจสอบ ผมก็ทาบเข้าไปตรงเซ็นเซอร์ครับปึ้งขึ้นมา เราก็จะเห็นเลยครับเป็นบัตร T-Money นะครับวันที่ออกบัตรเท่าไหร่นะครับจำนวนเงินที่เหลือเท่าไหร่นะครับ หมายเลขบัตรนะครับประเภทของบัตรเห็นไหมครับอันนี้คือประเภทปกติก็คือทั่วไปนะครับ แล้วเราสามารถดูข้อมูลได้นะครับว่าบัตรใบนี้ใช้ไปเมื่อไหร่บัตรใบนี้เป็นบัตรที่ออกมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ปี 2017 แล้วก็มียอดเงินเหลืออยู่นะครับผม ถ้าเรากดไปที่รูปสัญลักษณ์เหมือนรูปกระดาษ มันก็จะโชว์นะครับลักษณะของ เราใช้ไปไหนบ้าง นะครับในช่วงของวันนั้นนะครับ เพื่อนของผมใช้ไปแค่วันเดียวของปี 2017 นู่นนะครับมันก็ขึ้นนะครับมันก็ขึ้นบอกหมดเลยครับค่อนข้างละเอียดนะครับผมเดี๋ยวต่อไป เราไปดูอีกใบหนึ่งครับ พอกลับมานะครับผมก็ตรวจสอบอีกใบหนึ่งอันนี้ใบ ตัว Cash B นะครับผมก็จะตรวจสอบ ครับ โอเคครับ
ว้าว
ทาบเข้าไปได้ละนะครับก็จะบอกเหมือนกันครับก็เป็นบัตร Cash B นะครับวันเดือนปีที่ออกบัตรนะครับยอดเงินที่เหลือ นะครับหมายเลขบัตรนะครับ แล้วก็เป็นบัตรประเภทใดนะอันนี้จะเป็นบัตรประเภทเยาวชน นะครับ ส่วน การใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับเราสามารถตรวจสอบได้การใช้งานของบัตรใบนี้ นะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่ไปเฉลี่ยไปที่ไหนบ้างก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ ครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันก็จะ บอกอีกนะครับคือถ้าเราทำการตรวจสอบบัตรไม่รู้ละกี่ใบแหละมันก็จะ copy เราไว้ให้เลยนะครับในเมนูตัวกลางเห็นไหมครับมันดูที่เป็นรูปบัตร เราสามารถเลื่อนดูได้นะครับว่า บัตรที่เราเช็คกันนะครับ เป็นยังไงบ้างมันก็จะ copy เอาไว้ให้นะครับเป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับผม บัตร2ใบเนี้ย นะครับมันเป็นบัตรที่ ผมซื้อมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ 2017 ประมาณ วันที่ 3 สิงหา 2017 นะครับ แต่ทีนี้มันก็ยังมียอดเงินอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจมันจะใช้ได้จริงไหม ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยว วันที่จะไปเกาหลีหรือไปเที่ยวเกาหลีตอนนี้ยังไม่รู้จะเป็นวันไหนนะครับ ก็จะลองไปได้ใช้บัตร2ใบนี้ดูนะครับ ใบหนึ่งก็จะคงจะให้หลานใช้ นะครับ ใบหนึ่งก็ตัวเองใช้นะครับแล้วลองดูว่ามันสามารถใช้ได้ไหม เพราะว่ามันยังมียอดเงินที่โชว์อยู่ทั้ง2ใบเลยนะครับ ทั้ง2ใบ ก็เดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้ยังไง ก็คงจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ย เหมือนกับว่าบัตรมันไม่มีหมดอายุนะครับ บัตรไม่มีหมดอายุ แต่ตัวเงินเนี่ย ก็จะถูกลบออกไปนะครับ เมื่อเกินจำนวนผมไม่แน่ใจว่า 5 ปีหรือเปล่านะครับ เพราะพอดีตัวนี้มันก็7ปีเนาะ ตั้งแต่ปี 2017 อันนี้ปี 2024 แล้วครับ ก็เลยไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวลองดูครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ มา ทำคลิปมาให้เพื่อนๆ รับทราบนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่ชื่อคำว่า BukaCheck นะครับ ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อตรวจสอบ ยอดเงินคงเหลือของบัตร ตัว T-money นะครับ ตัว cash bee หรือ Rail นะครับรถไฟของประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็เพื่อนๆที่ไปเที่ยวเกาหลีใต้ก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับไปสนุก นะครับ ที่นั่นนะครับ ก็ก่อนจบไปครับ ก่อนจะจบนะครับคลิปนี้ก็ขอ เพื่อนๆกด ถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆ ก็จะมานำเสนอเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบกันนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ